สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับช่องเจ๊ต้อยพาเพลินอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้เจ๊ต้อยพาพี่พาน้องมากินข้าวเช้าก่อนไปเฮ็ดงานอีกคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ได้ เจ๊ต้อยได้แกงหมากอีห่มด้วยจ้ะ ได้แกงหมากอีห่มใส่ปลาดุกจ้ะพี่น้องจ๋า แกงมะรุมเนาะจ้ะภาษาไทยคือแกงแกงมะรุมเนาะจ้ะเนี่ย ถ้าคันคนไทยเพิ่นก็สิแกงส้มเด้อจ้ะ มะรุมนี่เพิ่นจะเอามาแกงส้มแต่ว่าคันคือบ้านคนอีสานบ้านเจ๊ต้อยก็จะชอบแกงแบบใส่ปลาใส่กบจังซี่จ้ะใส่หอมผักอีตูหรือใบแมงลักธรรมดาค่ะ มื้อนี้แกงกินแบบบ้านๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าซดน้ำแกงมะรุม ใส่ปลาดุก แกงแกงแบบบ้านๆเนาะจ้ะเนาะแกงอีสานแล้วก็ได้แจ่วมาจ้ำคือเก่าค่ะได้มะเขือเทศราชนีมาแกมจ้ะพี่น้องจ๋า กองเข่ากองใหญ่ๆคือเก่าค่ะคุณกองเข่า กองเข่าห่อนๆเลยค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋าลงมือกันเลยค่ะ ห่อนๆเลยค่ะ เพิ่งนึ่งแล้วเพิ่งแกงแล้วอ่า แกงนี่ก็ยังควันตรวจๆอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้อยากกินข้าวก่อนไปเฮ็ดงานค่ะ ก็เลยกินก่อน กินก่อนค่อยไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะมื้อนี้ค่อยเข้าร้าน อืม อืมหอมผักอีตูอีกแล้วจ้ะ ได้เลยค่ะกับข้าวมื้อนี้ อยากกินด้นเติบแล้วค่ะแกงหมากอีหุ่ม แกงใส่ปลาดุก นี่จ้ะ ห่อนๆเลยค่ะพี่น้อง หยิบไปเบิ่งซื้อด้วยค่ะยังห่อนอยู่ ซดน้ำไปก่อนค่ะ มันมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยเด้อค่ะหมากอีหุ่มเนี่ยกลิ่นเพิ่นสิเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีต้นมันแล้วเด้อค่ะบ่คือแต่กี้ ต้นมันก็เริ่มเบิดไปนำยุคนำสมัยแล้วค่ะ ขออนุญาตเอาลงล่างเลยค่ะ มันเครื่อง แกงแล้วเทลงถาดเลยเด้อค่ะ มันเลยห่อน มันสายแล้วค่ะ สิไปเฮ็ดงานมันสายแล้ว ก็เลยบ่รอให้เย็น ใส่ปลาดุกกับมันดีค่ะ ปลาดุกกับแสบปลาคอกับแสบจ้ะ อืม หอมใบตู อืม กินลำบากแน่เลยจ้ะแกงหมกอีหุ่ม มันแก่จ้ะ เม็ดมันจ้ะ ปลาดุกจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้สดน้ำ เบิดเป็นถาดจ้ะพี่น้องจ้ะ อิ่มแล้วค่ะพร้อมเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ เอาละจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเจ๊ต้อยกับพาพี่พาน้องมากินข้าวคือเก่าค่ะแกงหมากอีห่มเนาะจ้ะกินอิ่มแล้วค่ะพี่น้องจ๋า กะสิขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะจ้ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนจ้ะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ